เราตัดเน็ตประเทศเพื่อนบ้านได้จริงหรอ ล่าสุดมีรายงานว่าไทยตัดอินเทอร์เน็ตชายแดนกัมพูชาได้ชั่วคราว ทำเอาหลายพื้นที่ฝั่งกัมพูชาเงียบกริบเหมือนโลกออฟไลน์ไปทั้งจังหวัด ก็เพราะเส้นใยแก้วนำแสง หรือโครงข่ายอินเทอร์เน็ตของกัมพูชาในบางจังหวัด ยังต้องพึ่งพาโครงข่ายจากฝั่งไทย เช่น TOT AIS มากกว่าสร้างเอง ง่ายๆ คืออินเทอร์เน็ตฝั่งกัมพูชายังต่อปลั๊กมาจากบ้านเรา ถ้าไทยสับคัทเอาท์หรือสั่งตัด เน็ตฝั่งโน้นก็ดับได้ชั่วคราว การตัดจะเกิดผลกระทบเฉพาะจุดในบางโซน ไม่ใช่ตัดทั้งประเทศกัมพูชา เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เทคนิค แต่เป็นการส่งสัญญาณทางการเมือง เหมือนบอกว่าถ้าเล่นแรงเราก็มีทางบีบกลับได้ เป็นการบีบทางอ้อมให้ลดการปลุกกระแสโจมตีไทย กรณีมีการปั่นกระแสบนโซเชียลมีเดียหรือปล่อยข่าวลือ ฝ่ายความมั่นคงไทยอาจใช้วิธีชัตดาวน์ชั่วคราว เพื่อควบคุมความรุนแรง มันสะท้อนว่าโลกออนไลน์แม้จะไร้พรมแดน แต่เจ้าของโครงข่ายยังควบคุมเกมอยู่ ถ้าคุณชอบความรู้แบบนี้ กดติดตามช่องล้านคอนเทนต์ไว้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า